แอน จริงๆนะถ้าจริงๆนะแพงแค่ยืนอย่างนี้เนอะแล้วให้ตี๋เดินมาเดินคนเดียวไม่ได้มาวุ่นวายอ่ะแพงอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ แพงเอาขานี้มาชิดแค่นี้เอง
อ๋อ
ชิดแล้วหันหลังเออแล้วตี๋เดินมาคนเดียวตี๋เดินตี๋เดินวนมานี่วนเดินเดินมาเดินมาเดินมาแล้วก็มายืนชนหลังชนกับแพง อ่ะเอาใหม่
อ๋อ
ตี๋มาใหม่
เตรียมมาใหม่เตรียมมา
จับมืออ่ะ
นี่ใช่ป่ะพออย่างนี้เสร็จแล้วเธอรู้สึก
อ่ะ เธอรู้สึกเหมือนฉันหรือเปล่า
เธอรู้สึกกับฉันหรือเปล่า
อืม อ่ะแพง เดินมา
รักจริงใช่ไหม
แล้วก็ยืนหลังฉันแค่นั้นเองเออ เออจับมือ
อย่างนั้
ดื้อดื้อคนเดียว
น
อันนี้คือจบหรือเปล่าคะอันนี้จบ
จริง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 
จบ
ใช่ไหมคะ
จริงจริงๆแล้วก็
สี่อีสี่แปด
อ่ะจริงๆ
อย่างนี้
อ่ะ
หันกลับมา
จริงๆหันกลับ
จริงๆหันจบ
จริง
จริง
เออแล้วก็อีสี่แปดพัน
ต้องชิดอย่างนี้เลยป่ะ
ๆหรือยืดหมุนอี กรอบก็ได้
Light and Sound Light and Sound
ต้องชิดอย่างนี้เลยป่ะหรือว่าแค่นี้จบ
ก็เดี๋ยวอีกสี่แปดเดี๋ยวดูกันแล้วกันว่าทำอะไรอาจจะ
ไม่เป็นไรก็เว้นไว้ก่อนว่าดนตรีเราไม่รู้ว่าเขาคิดคอนเสิร์ตอะไรเราก็ได้เว้นไว้เผื่อ
เว้นไว้ก่อน ยังไม่รู้เป็น คร่าวๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูว่าตอนต้นตอนนี้ทำยังไง
เขามีเออ อันนี้คือเนื้อร้องเนี่ยมันต้องคือมันมีอันนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าไอ้เรื่องดนตรีขึ้นเปิดหัว
ใช่ ไปไหนเดินยังไงเปิดจบยังไงอะไรเดี๋ยวไปดูอีกที
ไม่ใช่เปิดหัวปิดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยเก็บไว้ว่าไป
อ๋อ ได้ค่ะ
ไปเจอวันเสาร์เลย
ตั้งแต่ต้นไหมคะ
ได้